สวัสดีครับ พบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารวบรวมนะครับปัญหา ต่างๆที่พบในการใช้รอกหยดน้ำนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้รอกหยดน้ำเป็นที่นิยมกันมากนะครับ แล้วก็นอกจากจะพูดถึงปัญหาแล้วก็จะมีวิธีการแก้นะครับ แล้วก็วิธีการป้องกันต่างๆนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ปัญหาที่หนึ่งนะครับ รอกหยดน้ำไม่เกลี่ยสายนะครับ เชื่อว่าเป็นปัญหาที่ หลายคนมักจะเจอครับ เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ในการใช้รอกหยดน้ำนะครับ อาการก็คือ เอ่อ รอกหยดน้ำมันจะหมุน ตรงตัวเกลี่ยสายครับ มันจะไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะหมุนไม่ไปนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ทำให้สายมันกองอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ทำให้สายมันกองอยู่ฝั่งฝั่งเดียวนะครับ ปัญหาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเกลี่ยสายนะครับ ตัวเกลี่ยสาย มันไม่วิ่งนะครับ เวลาเราหมุนมันก็จะกองอยู่ฝั่งเดียวนะครับ นี่ นะครับ สาเหตุของปัญหานะครับก็คือ เขาควายนะครับ ซึ่งจะอยู่ในบริ ตรงนี้อยู่ข้างในนี้นะครับ มันสึกหรอนะครับ ซึ่งรูปร่างของเขาควายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะ สวมอยู่ข้างในนะครับ คือมันสึกก็คือตรงนี้ส่วนบริเวณนี้มันหายไปมันมันหายไปนะครับทำให้มันไม่ จับกับร่องร่องของแกนตัวหนอนตรงนี้นะครับ ทำให้มัน ไม่วิ่งนะครับ นี่คือสาเหตุของปัญหานะครับ สำหรับการแก้ไขปัญหารอกหยดน้ำไม่เกลี่ยสายนะครับ วิธีการแก้ก็คือต้องเปลี่ยนเขาควายนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ สถานเดียวเลยนะครับ ถ้า ไม่เปลี่ยนก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งเขาควายเนี้ยโดยส่วนมากมันไม่จำเป็นต้องตรงรุ่นก็ได้ ก็ เพียงแค่เอาความความ ให้มันสูงพอๆกันนะครับ มันก็จะใช้ได้นะครับ ลองหายี่ห้อหรือ ขนาดที่ใกล้ๆกันนะครับ ลองใส่ก็มันก็จะใส่ได้นะครับ ในส่วนของการป้องกันนะครับ คือ การป้องกันก็คือเราทำได้แค่ชะลอการสึกหรอของรอกของเขาควายนะครับ ก็คือดูแลรักษานะครับ หยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันทำความสะอาดตรงบริเวณแกนตัวตัวหนอนเขาควายบ่อยๆนะครับ มันก็จะอย่าให้ดินมันไป สะสม เราก็จะสามารถทำให้เขาควายนั้น ยืดระยะการใช้งานไปได้นะครับ ปัญหาเขาควายติดนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆอาการ ข้อหนึ่งนะครับ แต่มันจะต่างกันก็คือว่าในข้อหนึ่งเราสามารถหมุนได้นะครับ แต่ว่าใน ข้อสองนี้ คือเขาควายมันจะติด เราเราไม่สามารถหมุน ต่อได้ครับ ไม่สามารถหมุนแขนรอกต่อได้ ถ้ามีอาการแบบนี้แนะนำว่าอันดับแรกเลย อย่าฝืนหมุนต่อนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิมอีกนะครับ คือ อันดับแรกคือหยุดใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ เปิด เปิดตัวตัวตัวปิดเขาควายตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามหาอะไรมาแงะเขาควายออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับ สาเหตุของปัญหานะครับก็คือมันจะสืบเนื่องมาจากปัญหาในข้อแรกก็คือเขาควายสึกนั่นเองครับ เขาควายสึก ปุ๊บมันบางนะครับ มันก็จะปีนร่องแกนตัวหนอนนะครับ พอมันปีนบางทีมันก็ไปจะไปขบกับ ด้านนอกของแกนตัวหนอนนะครับด้านนอกร่องของแกนตัวหนอนทำให้มันติดหมุนต่อไม่ได้นะครับ การแก้ไขปัญหาแล้วก็คือ ต้องเปลี่ยนเขาควายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในกรณีนี้ เราอาจจะต้องตรวจสอบเพิ่มว่าตัวแกนตัวหนอนของเรานั้นเสียหายด้วยไหมนะครับ เนื่องจากจังหวะที่มันไปติดนะครับ มันจะตัวเขาควายมันบางนะครับ มันจะไปบาดกับ ทำให้แกนตัวหนอนเสียหาย ถ้าเกิดว่าแกนตัวหตัวหนอนเป็นรอยเสียหายนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแกนตัวหนอนด้วย หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เราไปฝืนหมุนนะครับ จังหวะที่ จังหวะที่เขาควายมันติดแล้วเราไปฝืนหมุนนะครับ แล้วจนมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าเราได้ทำลายเฟืองพลาสติก ไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีเฟืองพลาสติกตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ทำหน้าที่ หมุนแกนตัวหนอนนะครับ หมุนแกนตัวหนอนให้ให้แกนตัวหนอนมันหมุนนะ เฟืองพลาสติกนี้ก็จะเสียหาย แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนแกนเฟืองพลาสติกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะ ทำให้สิ้น เปลืองงบการซ่อมไปอีกนะครับ แล้วก็ก็แนะนำอย่างที่เคยที่ได้แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือ เกิดปัญหา รอกมันมันติดปุ๊บให้เราหาวิธีเอาเขาควายออกก่อนนะครับ พอเอาเขาควายออกเสร็จก็มันก็จะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเขาควายอะไรก็ว่าไปนะครับ การป้องกันนะครับ การป้องกันก็คือ เหมือนข้อแรกเลยฮะเราต้องมันเป็นได้แค่การชะลอความเสียหายนะครับ การทำยืดอายุมันก็คือการดูแลรักษาทำความสะอาดใส่น้ำมันหล่อลื่นเช่นเดียวกันนะครับ ปัญหาสปูลไม่หมุนนะครับ สปูลไม่หมุนหมายความว่าเราเราหมุนไปฮะแล้วสปูลมันมันมันไม่หมุนนะครับ หมุนเก็บสายไม่เข้า อันนี้อาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงนะครับว่า เราต้องมั่นใจว่าเราได้ปิดเบรกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเบรกนะครับ มันก็หมุนไม่ไปนะครับ บางทีมีหลายๆท่านนะสั่งซื้อรอกหรืออะไรไปบอกว่าแจ้งมาว่ารอกหมุนไม่เข้านะครับ แต่ก็คืออันดับแรกเราต้องเช็คก่อนว่า ตรงนี้มันหมุนหรือเปล่าเออเราปิดเบรกแน่นแล้วหรือยัง ถ้าสมมติว่าเราปิดเบรกแน่นแล้วนะครับ ปิดเบรกปิดเบรกแน่นแล้ว แต่สปูลก็ยังไม่หมุนนะครับ เราหมุนไปแล้วสปูลไม่หมุนตามนะครับ อันนี้อาจจะต้องตรวจสอบเพิ่มนะครับ เช่น ปัญหาที่เป็นไปได้ก็คือ คือ spool นะฮะมันจะมีแกนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะยึดแกนกับตัว spool นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรยึดนะฮะแล้วแต่ ยี่ห้อหรืออะไรไม่แน่ใจ มันอาจจะหลุดนะครับ ตัวที่เขายึดแกน spool กับตัว spool มันหลุดนะครับ ก็คือมันไม่ยึดมันไม่จับกันเลยครับ พอเราหมุนนะแกน spool มันหมุนนะครับ ตัวแกนมันหมุน แต่ว่า spool มันไม่หมุนนะครับ เพราะเพราะมันไม่จับกันนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนการแก้ไขนะครับ มีอย่างเดียวต้องคือต้องต้องต้องหาแกน spool ตัวหา spool ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับใครอยากจะซ่อมนะครับ ผมก็ แต่ผมก็ไม่เคยทำนะครับ อาจจะมีคนแนะนำว่าให้ใช้กาวนะครับ พวกกาวซีเมนต์หรืออะไรพวกนี้นะครับ ลองติดตัวแกนแล้วก็ลองลอง เสียบเข้าไปใหม่นะครับ มันอาจจะอยู่ก็ได้ แต่ปัญหาก็คือ เราต้อง mark จุดดีๆนะครับ ว่าเราติดแล้วมันจะเข้าลึกแค่ไหนอะไรยังไง ซึ่งก็จะยุ่งยากพอสมควร ซึ่งก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเป็นว่าการเปลี่ยน spool จะ ดีที่สุดนะครับ สำหรับปัญหาข้อนี้ก็จะคล้ายๆข้อที่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ spool มันจะหมุนอยู่นะครับ เราหมุนแล้ว spool มันหมุนนะครับ แต่เวลาโดนปลาหรือลากเหยื่อหนักๆเนี่ย spool มันจะไม่หมุนนะครับ แล้วมันจะมีเสียงแก๊กๆเหมือนเฟืองรูดเหมือนอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับปัญหานี้นะครับ สาเหตุนะครับจะเกิดจากเฟืองพีเนียนนะครับ เฟืองพีเนียนก็คือเฟือง เนี่ยครับเฟืองทองเหลืองบริเวณนี้ครับ นี่ครับ ตัวที่มันจับกับแกน spool นะมันสึกนะครับ มันสึกพอมันสึก ทำให้มันจับกับตัวสลัก spool นะครับ ตัวนี้นะครับ จับกับตัวนี้มันจะเป็นตัวจับ ตรงนี้นะครับ มันสึกนะครับทำให้มันจับไม่ค่อยอยู่เวลามีแรงต้านหรือมีโดนปลานะครับ ปลาก็จะดึงออกไปนะครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนเฟืองรูดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเนื่องจากว่าอ่า เราใช้ งานมันค่อนข้างหนักนะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะจะค่อยๆสึกไปนะครับทำให้เกิดปัญหา ตามที่กล่าวมานะครับ ก็วิธีแก้ไขนะครับ ก็คือ เหมือนเดิมครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเฟืองพีเนียนนะครับสำหรับเฟืองพีเนียนเดี๋ยวผมไม่ได้มีตัวอย่างว่ามาให้มาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าเฟืองพีเนียนมันมีลักษณะยังไงนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเฟือง อย่างเดียวเลยครับ ถึงจะหายนะฮะ ซึ่งราคาก็แล้วแต่ยี่ห้อนะก็ หลายร้อยอยู่นะครับ สำหรับการป้องกันนะครับ การป้องกันปัญหานี้นะครับ มันก็คือ อย่าเราไม่ควรงัด งัดมั่วซั่วนะครับ เช่น มันติดตอก็งัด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 นะครับ เพราะว่าแรง ตรงเนี้ยมันจะไป เกิดแรงโดยตรงกับตรงสลักกับเฟืองพิเนียนนะครับ ทำให้มันค่อยๆสึก อย่างโดยไม่ไม่จำเป็นนะครับ เช่น <laughs> ไปงัดตองัดกิ่งไม้ครับ เราอาจจะเวลามันโดนตอเราอาจจะใช้มือดึงแทนอะไรอย่างนี้เอานะครับ อย่าให้งัดกับนี่โดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยยืดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่งัดหรือใช้ ใช้รอกโดยไม่จำเป็นนะครับ เอาไว้งัดปลาอย่างเดียวดีกว่านะครับ ก็จะ ทำให้เฟืองเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นครับ สำหรับปัญหาข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือกดฟรีแป้นแล้วเวลาหมุน แป้นไม่เด้งขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเจอกันบ่อย เจอกันเยอะนะครับ ก็สาเหตุของปัญหานะครับ ก็ คือว่า ในระบบ การ ดีดตัวกลับของ ของรอกหยดน้ำนะครับ ดีดแป้นนะครับ มันจะมี สปริงนะครับ ที่ทำหน้าที่ ดีดนะครับ บางรุ่นก็จะมีสองตัว บางรุ่นก็มี ตัวเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ไม่แต่จะไปเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้อ่ะ บางบางรุ่นก็มีตัวเดียวนะครับ คือสปริงตรงนี้มันหักนั่นเองนะครับ สปริงตรงนี้มันหักทำให้มันไม่ไม่มีตัว ดันส่งตัวแป้นกลับขึ้นมานะครับ ทำให้มันตัวแป้นมันก็เลย ไม่ดันขึ้นนะครับ สำหรับการแก้ไขนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนสปริง ก็น่าจะ บางรุ่นก็จะมีขายนะครับ เห็นเห็นในแอปส้มในแอปแอปฟ้าก็จะมีขายอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น ที่ราคาถูกหน่อยก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ ก็ก็สำหรับปัญหานี้ก็ เป็น ก็คือสปริงหักก็ต้องเปลี่ยนสปริงนั่นเองนะครับ แล้วก็ในการป้องกันนะครับ ก็ อย่ากด เล่นโดยไม่จำเป็นนะครับ <laughs> คือ ถ้าไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานตกปลาก็อย่าไปกดเล่นปั่นเล่นกดเล่นปั่นเล่นกดเล่นปั่นเล่นอย่างนี้นะครับ อ่ามันทำให้อายุการใช้งานของสปริงมันสั้นลงนะครับ ก็ว่าใช้ที่เท่าที่จำเป็น เหมือนเหมือนเหมือนข้อที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรวบรวมปัญหารอกหยดน้ำที่มักจะเจอนะครับ แล้วก็รวมทั้งวิธีแก้ไขวิธีป้องกันต่างๆนะครับ ก็เพื่อนๆพบปัญหาไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ปรึกษาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า จะตอบจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆนักตกปลาไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ